สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผม ก็ พ่อแม่พี่น้องรอคอยเนาะครับ อู๋นำไชยก็มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผมช่วงบ่ายเนาะครับ ค่ะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมแนวทางดีๆจากอู๋นำไชยเนาะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ อ่า เลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผมก็พิจารณาในการรับชมเอาเด้อครับ มันเป็นแนวทางเนาะครับผมอู๋นำไชยก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาส่องเบิ่ง พืชผัก หลังข้างบ้านเนาะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ ออกจากในบ้านเนาะครับผม นี่ครับ มีผักบัวครับผม หอมเปรย์ครับ เป็น ผักพืชผักของอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม ครับ ผักกะแยงเนาะครับผมหอมคือหยังเด้อครับผมต้มใส่ปลาเนาะครับ หน่อไม้ส้มจั่งซี้เนาะครับผมก็ แซ่บครับ ข้างหน้าก็จะเป็นต้น พริกไทยนะครับผม มันบ่ค่อยออกเป็น เมล็ดให้เนาะครับ จักมันเป็นหยังเนาะครับผมฝนก็ดีอยู่ครับ มาหน่อยหน่อยครับผมคล้ายๆ ต้น ผักอ่า ทางหน้าอู๋นำไชยนี่แหละครับบ่รู้จักชื่อครับ ไว้กินกับลาบเนาะครับผม อ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเนาะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยอยู่ตลอดครับ ก็ขอให้ร่ำให้รวยให้มันหมานนำกันเด้อครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยครับผม อ่า ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับอ่า มาตามแนวทางน้องพีนะครับผมมื้อนี้ครับน้องพีเพิ่นฝันแล้วครับ ก็ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับเลขน้องพีเข้าเทิงเลขลาวเลขไทยได้เนาะครับผม อ่าอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านกับน้องพีแหล้วครับผมบ่ได้บ่ได้ไปไสเนาะครับ ฝนตกมื้อเช้าครับ ก็ได้ทำงานอยู่นำบ้านนี่แหละครับผม ทำความสะอาดเนาะครับผมอยู่บ้านครับ อ๋อน้องพีก็รออยู่เถียงนาเนาะครับผม หลังบ้านครับผมเป็นกระต๊อบน้อยนะครับ ครับหลังบ้านอู๋นำไชยครับผม โอ้มาแล้ว
สวัสดีครับเป็นยังไงครับ
ครับหวัดดีครับ เพลงเดนะพี่
ฝันครับ
ฝันเนาะ ออกพรรษาแล้วเพลงเดม่วนบ่
ม่วนครับ
อืม ระวังเด้อล่ะเล่น โอ้ บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้เนาะฝนตก แดดออกวังเที่ยงนี่เนาะพี่เนาะ
ครับ
เครื่องมือเลยมื้อนี้
อืม
อ่าฝันพอดีเนาะฝันมื้อใดพี่
ฝันได้เมื่อก่อนครับ
นอนเถียงนานำกันเนาะอืมเพิ่งคิดพ้อติ
คิดจะโดนจะมีว่า
คิดแต่โดนแต่ก็คิดว่ามันให้มันแน่ก่อนเนาะ
ครับ
ว่ามันเป็นจั่งใด
ครับ
โอ้เฮ้ยมานั่งกันนะพี่มานั่งคุยกันกันนะโอ้อ่าเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
ครับ
เลขมีเข้ามีหลุดได้
ครับ
กินข้าวไปล่ะ
ครับกินครับ
กับลูกชิ้นแม่นบ่
ครับ
กับอ้ายเนาะ
ครับ
โอ้ฝันว่าจั่งใดก็ฝัน
ฝันเนี่ยเด็กขับรถมอไซค์ที่ผมมันขับนะครับ
มอเตอร์ไซค์คันใด
อันนี้เนาะ
คันคลิกคันบ่
อันเสียม
สีดำ
สีแดง
สีแดง
ครับ
<laughs> ล้มบ่
บ่ครับเวฟื
อ มเวฟ
เด็กไปแข่งกับหมู่อยู่พุ่น
โอ้ไปแข่งกับหมู่
ที่ทางดัง
มื้อนั้นเห็นขี่รถดำพ่อใหญ่ล้มอยู่หน้าบ้านนี่แหม <laughs> แม่นพี่บ่
<laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดกลิ้งขึ้นรถเลยติ
บ่ครับบ่ได้
ผู้ใดไปเอาขึ้นซอยบัดนี้
ไอ้แบงค์ครับ
ไอ้แบงค์โอ้
บ่ได้ตรงบ่จะอย่างคันเตมันนั่น
ขาบ่ถึงหั้นแหล้ว
บ่อย่างเอาลงมันเพราะว่าอย่างมันมืนขวักทางพุ่น
มัน มันหนัก
มันหนักกว่าเวฟ
ขี่มาผู้เดียวพร้อม
แม่น
เอาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่คือกล้าให้ขี่มาผู้เดียว
เขาเป็น
ขับเป็น
แต่อย่างบ่อยู่ซื่อ
โอ้เดี๋ยวปีหน้าเนาะแข็งแรงกว่านี้เอามาบอกเนี่ยเขียนตัวเลขให้อ้ายกันนะพี่มาหันหน้ามาตรงๆเลย
แค่นั้นพอพี่ครับ
ขึ้นมาเลย
มันเหล็กอยู่เหียนครับ
เลขอยู่เฮียนติ
เหล็กอยู่ป้ายทะเบียนครับ
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนรถนี่ตัวใดฮึ
อืมผมจำได้แค่หกนำหน้าหรือเท่าใด
หกนำหน้า
น่าจะแม่น
เอาครับก็ได้บอกไอ้แบงค์ไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งให้รถให้เบิ่งใต้ทะเบียนส่งมาให้แล้วเนาะ
ครับ
หกสามแปดเก้าติ
แม่นครับ
เอาจัดให้ เอฟ ซีกันนะพี่
กับ กันเทิงๆกับมันก่อน
กกหนึ่ง
แม่นครับหนึ่งกก
แม่น หกสามแปดเก้า
หกสามแปด
เก้าครับแต่ว่าเทิงๆนี่เอาหนึ่งเนาะครับครับเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
เป็นหนึ่ง ครับ
ครับนี่ก็จะอัดเขียนให้พ่อแม่พี่น้องดีจับคู่เอาเนาะครับผมพี่มักตัวใดบ้างจับคู่
อืม
เขียนให้ เอฟ ซี กันนะ
น่าจะ
เอายังไงนี่เอาหนึ่งใส่ได้เลยนี่อันนี้เป็นเป็นตัวเด่นเป็นตัวเด่นแมน
ไว้นี่เนาะ
หนึ่งนำหนาเลยหนึ่งหกสามแปดเก้านี่แบบว่าเข้ามาจับคู่เอาบานนี่
ครับ
พี่มักตัวใด
ก็เอาผมมักอันสามเก้า
สามเก้าจัดเลยพี่
อันไว้แบบวันนี้บ่
อืม
สาม
สามเก้า
แม่นครับ
สามเก้าแล้วก็อีหยังอีก
เลขรองอะ
เลขรองบาดนี้
แปด เอ้ยแปดเก้าครับ
แปดเก้าเลขรอง
ครับ
ครับ มีสามตัวตรงให้อ้ายกันนะพี่ ก่อนจาก เอฟ ซี ไป เพราะว่า เอฟ ซี อยากได้สามตัวตรงนำเพราะว่าอาจจะเข้าเลขลาว เพราะว่าพี่อัจฉริยะ
แปดหกหนึ่งครับ
แปดหกหนึ่งจัดเลยพี่ แปด หก หนึ่งโอ้โห
เนี่ย
เน้นอยู่บ่
เนี่ย
พี่เน้นพี่เน้นตัวใด
บ่
สามเก้ากับแปดเก้าบ่
ถ้าถ้าเน้นน่ะอัน เอา แปดเก้าครับ
เอาแปดเก้าดิ
ครับ
<laughs> คือว่าเป็นตัวรองเนาะที่แรกเนาะ
ตัวรองแฟน จะเป็นอันนี่แปดเก้าครับ
มักตัวใดก็หมู่สามตัวนี้
อันนี้
สามเก้า
ครับ
โอเคเน้นตัวเดียวแม่นบ่
อืม
ตัวนี้รอง
ครับ
ครับ เป็นแนวทางเนาะ
นี่เลขสาม
อ่าสามตัวกับแปดหกหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับเอาท้ายคลิปนี้มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่พี่
ขอให้ร่ำให้รวยครับ
ครับ
มีเงินมีทองไหลมาครับ
ครับ
แต่ได้เงินทอง ถูกเลขกับพี่อู๋นำไชยตลอด
ครับ
นะครับ
น้องพี่ก็แม่นๆนะงวดนี้เนาะครับ
ครับ
อ่ามีให้เห็นเนาะพี่เนาะ
ครับ
เลขก็ มามีเขามีหลุดเนาะพี่
ครับ
ครับ เอาออกพรรษานี่อวยพรใน เอฟ ซี กันนะ
ขอให้ถูกเลขด้วยครับสาธุ
<laughs> เอาครับก็ได้ตาม เลขน้องพี่เนาะครับผมเป็นเลขความฝันเนาะครับ ฝันเฮ็ดรถป้ายทะเบียนเจ้าของเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับถูกหวยรวยเงินไปนำกันอยู่ดีมีแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อครับผม ก็ บ่มีหยังหลายเนาะครับ มันมานำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ